ไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรกับคุณนะคะมาเช็คพลังงานกันนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ บางทีนะคะ คุณอาจจะได้คำตอบหรือแนวทางนะคะ จากคลิปนี้ก็ได้นะ ถ้าใครที่คิดว่าเป็นพลังงานของตัวเองนะคะ ก็อยู่ฟังนะคะ เปิดใจรับฟังอนุญาตนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ตั้งใจฟังเท่านั้นนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพลังงานของมี่ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะเตือนอะไร อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ มี่จะหยิบมา 5 ใบนะ หลังจากที่สวดมนต์เสร็จนะคะ บุญมาฝากทุกท่านนะคะ สวดมนต์ไปชั่วโมงครึ่งนะคะ เพิ่งเสร็จนะ โอ้โห นี่คือคำอวยพรทั้งหมดทั้ง 5 ใบนะคะ ไม่มีไพ่เตือนเลยนะคะ เป็นไพ่อวยพรนะคะ หลังจากนี้นะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของการเดินทางขึ้นมานะคะ พลังงานของการเดินทางเนี่ยนะคะ เดินทางรอบโลก เดินทางต่างประเทศนะคะ เดินทางไกลนะคะ หรือเดินทางครั้งนี้นะคะ จะนำพาความโชคดีมาให้คุณเนี่ย พลังงานของออนไลน์ก็ได้นะคะ ใครที่ทำออนไลน์ ใครที่คิดจะทำอะไรนะคะ ให้เข้าธุรกิจออนไลน์นะคะ จะเฮงจะปังนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ในเรื่องของการสื่อสาร ในเรื่องของการขนส่งนะคะ จะดีมากๆค่ะนะคะ มีข่าวดีนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางต่างประเทศ ใครทำวีซ่าหรือทำเรื่องอะไรไว้นะคะ มีโอกาสนะคะที่จะได้นะคะ ที่จะได้ข่าวดีเนาะ พลังงานของเด่นดังโด่งดังนะคะ พลังงานของคนที่ไปขอพรหรือบนบานศาลกล่าวแล้วสำเร็จค่ะ มีใครนะคะขอพรไหมนะคะ มีใครที่บนไว้ไหมนะคะ นี่คือพลังงานของความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณทำนะคะ ส่งผลนะคะ สิ่งที่คุณทำไว้นะคะ ส่งผลแล้วนะคะ ได้รับนะคะ แล้วก็เนี่ยคือพลังงานของคนที่แบบกำลังจะได้แก้บนนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ คุณจะได้ของขวัญของมีค่าเห็นไหมคะ โอ้โห ของชิ้นใหญ่ของชิ้นโตนะคะ พลังงานนี้บอกเลยค่ะ มีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่นะคะ บางคนอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถนะคะ บางคนเนี่ยเห็นไหมคะของมีค่านะคะ มีโอกาสได้แบบเต็มๆอ่ะนะคะ มีโอกาสแบบบอกเลยว่าหลังจากคลิปนี้นะคะ คุณจะมีของชิ้นใหญ่ คุณจะมีของชิ้นโต หรือคุณจะมีของขวัญ มีคนให้ของขวัญนะคะ หรือใครที่กำลังเล็งๆอะไรไว้นะคะ คุณจะได้มาแบบเหนือความคาดหมาย หรือมีใครที่กำลังจะมอบของขวัญให้คุณอยู่นะคะ และสุดท้ายเนี่ยค่ะ พลังงานของการร่วมมือนะคะคนสนับสนุน คนช่วยเหลือนะคะ หุ้นส่วนนะคะ ดีนะคะ บอกเลยว่ามีเวลาช่วงนี้จะทำอะไร จะมีคนสนับสนุน จะมีคนเกื้อหนุนเกื้อกูลนะคะ เนี่ยนะคะ พลังงานของการร่วมมือความสามัคคีนะคะ คนในครอบครัวรักใคร่ปองดองกัน มันเป็นข่าวดีทั้งหมดเลยค่ะนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ทั้ง 5 ใบ ขออีกสัก1ใบนะคะ ว่ามีไพ่เตือนหรือไพ่จะบอกอะไรอีกไหมนะคะ พลังงานดีมากนะคะ พลังงานของการที่จะได้ข่าวดีค่ะนะคะ พลังงานของการจะได้รับข่าวดีนะคะ มีคนเข้ามายื่นมือช่วยเหลือคุณนะคะ ใครที่กำลังขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรอยู่มีแน่นอนนะคะ พลังงานดีมากๆ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หลังจากนี้อวยพรให้การเดินทางของคุณในครั้งนี้นะคะ ใครจะเดินทางในเรื่องของธุรกิจหรือไปท่องเที่ยวก็ขอให้มีความสุขมีความสำเร็จนะคะ ได้รับข่าวดีนะคะ หรือทำอะไรอยู่ตอนนี้ขอให้ประสบความสำเร็จแบบรุ่งโรจน์เด่นดังเป็นที่ยอมรับนะคะ บอกเลยว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมตตารู้เห็นเป็นใจกับคุณนะคะ พรที่คุณขอนะคะ โอกาสที่คุณจะได้มีสูงมากนะคะ เห็นไหมนะคะ อะไรที่คุณไปทำในเรื่องของธุรกรรมธุรกิจนะคะ ผลประโยชน์นั้นนะคะ คุณจะได้เห็นไหมพลังงานผลประโยชน์ขึ้นมา พลังงานของการร่วมมือขึ้นมา พลังงานของการได้รับขึ้นมาค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณจะได้ของชิ้นใหญ่ชิ้นโต คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้ฟังเรื่องราวดีๆ หรือสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณน้อมรับคำทำนายนะคะ พิมพ์เลยว่าคุณกำลังจะได้รับอะไร คุณปรารถนาอะไรนะคะ พิมพ์ไว้เลยแล้วก็ขอให้นะคะคำทำนายนี้นะคะ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโตนะคะ ในปี 2568 นี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ